มาสวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาสอนที่การฟักไข่ไรแดงนะครับผมก็จะแถมไข่ไรแดงให้แบบนี้ไปนะครับ คนหนึ่งก็จะประมาณ1แคปซูลนะครับนะครับแถมไปให้ฟรีๆเนาะนะครับเห็นไหมครับสีขาวๆเนี่ยก็คือไข่ไรแดงนะครับ เนาะนะครับผม หลังจากได้ไปปุ๊บนะครับเราก็เอาไข่นี้นะครับผมไป ใส่ในน้ำที่มีขวดโหลที่มีน้ำแบบนี้นะครับ แนะนำให้เป็นขวดโหลที่เป็นขวดโหลแก้วนะครับ ทำไมต้องเป็นขวดโหลแก้วด้วยนะครับแล้วต้องเป็นใสด้วยนะ หนึ่งขวดโหลแก้วเพราะว่าไข่ไรแดงจะได้ไม่ติดขอบครับ มันติดขอบก็จริงแต่มันจะไม่เกาะที่ขอบสูงมาถ้าเป็นพลาสติกอ่ะมันจะเกาะที่ขอบแล้วมันจะไม่โดนน้ำพอไม่โดนน้ำเสร็จปุ๊บแล้วมันก็จะไม่ฟักนะครับผม แบบแรกก็เป็นโถประกัดนี่แหละดีที่สุดเลยนะครับสองน้ำที่มาฟักไรแดงก็เป็นน้ำที่ไม่มีคลอรีนครับพักไว้หลายๆวันเนาะ 3-4 วันก็ว่าไปนะครับ เพียงแค่นี้เองเนาะก็เอาไข่แดง ที่ผมให้มานะครับแบบนี้นะครับผม ประมาณ1หลอด เขาเรียกอะไร1แคปซูลยานะครับมาก็หยิบเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้นะ ใส่เลยนะครับ ฟึบเข้าไป ฟึบเข้าไปเลย หลังจากนั้นพอใส่เสร็จปุ๊บง่ายๆครับทำไงไรแดงไอ้ไข่เนี่ยมันก็ต้องอยากโดนน้ำเพื่อมันฟักเนาะเราก็คนครับ คนเบาๆนะครับให้ไข่ที่มันตกลงไปในน้ำเนี่ยนะครับมันโดนน้ำให้ทั่วถึงเนาะ นะครับคนเบาๆนะครับ ประมาณนี้เนาะ ครับผม นะครับ ประมาณ 2-3 วันนะครับมันก็จะเริ่มฟักออกมาเป็นตัวเนาะวิธีการรู้ได้ไงฟักเป็นตัวก็ไม่ยากครับเอาไฟฉาย เนาะมาส่องมันนะครับถ้าเห็นอะไรดุกดิกดุกดิกในน้ำก็เรียกว่ามันฟักแล้วนะครับผม โอเคเนาะ นะครับผม หลังจากนั้นก็ เติมอาหารให้มันด้วยนะครับถ้ามีอาหารเพราะว่าน้ำที่จะใส่เข้าไปเป็นน้ำเปล่าใช่ไหมเราต้องตามการเติมอาหารด้วยนะครับก็คือเติมน้ำเขียวนั่นแหละนะครับทำน้ำเขียวเยอะๆพอได้น้ำเขียวจากผมไปนะครับขยายไปเลยสัก10ถังนะครับ10ถังเข้าไป ถังนี่คือถังน้ำดื่มนะครับที่เป็นน้ำ6ลิตรทำแบบนั้นแหละนะครับเพราะว่าแบบนั้นมันจะเขียวเร็ว เนาะนะครับแล้วก็ขยายไปเยอะแล้วก็หยอดน้ำเขียวให้มันนะครับน้ำเขียวที่มาหยอดต้องน้ำเขียวที่ไม่มี แอมโมเนียนะครับผมนะไม่มีกลิ่นเนาะนะครับผมแล้วหยอดเข้าไปให้มันนะครับ หยอดสักประมาณสัก2 ซีซีสัก1ช้อนชาก็ได้นะครับ1ช้อนชาถ้าไม่รู้จัก2 ซีซีเนาะประมาณ1ช้อนชานะครับหยอดไปปุ๊บแดงก็จะเริ่มกินน้ำเขียวเนาะตอนนี้มันกำลังฟักอยู่นะครับเดี๋ยวมันฟักไปปุ๊บผมจะมาอัดคลิปเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งเนาะนะครับผมนี่อัดให้ดูว่าเวลาการฟักไข่ทำยังไงก่อนนะครับ โอเคเนาะนะครับผม ถ้าสงสัยประการไหนก็ทักเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเค วันนี้มาฟักโชว์หนึ่ง นิดหนึ่ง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  แคปซูลนะครับผม โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามันฟักเป็นตัวแล้วจะ เอามาให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับผม สวัสดีครับ